ลูกค้าหลายรายมักจะถามผมว่าภายในองค์กรเนี่ยมีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงอะไรบ้าง และเราควรจะตั้ง policy เช่นไร เพื่อให้เกิดความปลอดภัย วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์คมกริต โดยปกติแล้วเนี่ยการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่างๆ นานาเลย เรามักจะนำ firewall เข้ามาเพื่อช่วยลดความเสี่ยงดังกล่าวนะครับ โดยมีการกำหนด policy หรือนโยบายความปลอดภัย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้ดูแลระบบเครือข่ายเนี่ยจะต้องมานั่งทำการ list ว่าจะอนุญาตให้ใช้งานอะไรบ้าง หรือไม่อนุญาตให้ใช้งานอะไรบ้าง โดยการกระทำนั้นเนี่ยค่อนข้างใช้เวลา ซึ่งจะดีกว่าไหมครับ ถ้าผมจะขอนำเสนอหนึ่งตัวช่วยของ Palo Alto ที่เรียกกันว่า SLR SLR หรือ Security Lifecycle Review จะเป็นตัวสรุปที่จะทำให้เห็นถึงการใช้งานของ traffic ระบบเครือข่าย และ Invisibility การใช้งานที่เรามองไม่เห็น รวมไปถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในองค์กร จะถูกรวบรวมเป็นข้อมูลสรุป เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจในการเลือกใช้ firewall และสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการสร้าง policy ได้อีกด้วย ในส่วนของ Security Lifecycle Review นะครับ หรือเป็นข้อมูลสรุปเราจะได้ซึ่งข้อมูลนี้มาได้อย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยเป็นท่าปกติที่ง่าย ๆเลยนะครับ ส่วนมากเราก็จะทำอยู่ 2 เทคนิคหลักๆ ซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบเครือข่าย นั่นก็คือการทำแบบ port mirror จากตัว switch เพื่อส่ง packet มาพิจารณาที่ Palo Alto หรืออย่างที่ 2 เราสามารถวางขวางโดยการใช้เทคนิคแบบ Virtual Wire การเก็บข้อมูลเนี่ยใช้อย่างต่ำ7 วันหรือ 8 วัน หลังจากนั้นครับเราก็ generate report ซึ่ง report พวกนี้เนี่ยข้อมูลถูกส่งไปเนี่ยจะไม่มีการเก็บข้อมูล IP ใด ๆ ซึ่งเป็นข้อมูลทางด้านเชิงสถิติล้วนๆ เพื่อทำให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับระบบเครือข่ายมีอะไรบ้าง เทคนิคการวางตัวอุปกรณ์ Palo Alto เพื่อให้ได้ซึ่งข้อมูลอย่างทางด้านซ้าย Virtual Wire จากสวิตช์ไปหาเราเตอร์เนี่ยก็จะเป็นสายตรงไปเลย เราสามารถ enable feature ของ Palo Alto ที่เป็น Virtual Wire แล้วเสียบเพื่อวางขวางได้ โดยที่ระบบเครือข่ายของท่านไม่ต้อง config อะไร อย่างที่2นะครับสวิตช์ของท่านเนี่ยสามารถทำ Mirror Port หรือ Span Port ได้ ก็จะสามารถส่งข้อมูลมาให้ Palo Alto เนี่ยเก็บข้อมูลได้ หลังจากนี้เรามาดูตัวอย่างกัน อันนี้จะเป็น example site สำหรับหน้านี้เนี่ยเป็นภาพรวมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระบบเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกใช้งานแอปพลิเคชันที่มีความเสี่ยงสูง หรือแอปพลิเคชัน Software as a Service ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้น 3,835 ช่องโหว่หรือภัยคุกคามมีทั้งหมด 1292 session อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด 142 แอปพลิเคชัน เมื่อเทียบกับหน้านี้เนี่ย report มันก็จะเอามาเทียบกับองค์กรที่เป็นประเภทเดียวกัน รวมไปถึงการเปรียบเทียบกับทุกองค์กรด้วย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดจากแอปพลิเคชันตัวเมื่อกี้ ก็ยกตัวอย่างออกมาแค่ 2 ประเภทหลักๆ พวกอีเมลที่จะใช้พวก Gmail Base เป็นหลักกับ Remote Access ที่ใช้ตัว Microsoft RDP เป็นหลักหรือ Remote Desktop สำหรับหน้านี้เนี่ยจากเมื่อกี้เนี่ย142 แอปพลิเคชัน มันถูกยกมาแล้ว 34 แอปพลิเคชัน ที่เป็นพวกใช้แบบ Software as a Service หรือการใช้งานแอปพลิเคชันบนคลาวด์หน้านี้ก็จะเปรียบเทียบให้เหมือนกับแอปพลิเคชันทั่วไปตอนแรกเช่นกัน ก็จะเทียบทั้งหมดที่เป็นจำนวนแอปด้วย แล้วก็เทียบที่เป็นตัว bandwidth ที่ถูกใช้งานด้วยอ่ะคราวนี้ลงมา detail จาก 31 ที่เป็น Software as a Service ที่เป็นบน Cloud Base ส่วนมากถ้าเป็น file share เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว Dropbox แล้วก็ตัว Office Program เนี่ยก็จะใช้ตัว Microsoft Teams เป็นหลัก ที่ผมพูดไปไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ติดต่อกับอินเทอร์เน็ตกับแอปพลิเคชันบนอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของแอปพลิเคชันและทั้งหมด 31 แอปพลิเคชันมีความเสี่ยงสูง ซึ่งในรายงานเนี่ยจะบอก detail 31 แอปพลิเคชันที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ตัดยกตัวอย่างมา ไม่ว่าจะเป็น SMTP ที่ไม่มีการ encrypt ไฟล์หรือตัว Google Drive ที่เป็นพวก free web แล้วก็เป็นพวก web dev หรือ BitTorrent BitTorrent ก็เป็นไอ้พวกโหลดไฟล์แบบ peer to peer อันนี้มันก็สรุปมาให้ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังเห็น URL ด้วย เวลามีการ request ไป มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีการเรียกใช้เว็บไซต์ไหน เว็บไซต์หลักๆ ที่จะถูกใช้งานเนี่ย ก็จะเป็น google.com เนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจำนวน request ที่มันขอไปภายใน 7-8 วันที่เราเก็บข้อมูลมา แต่เว็บไซต์ที่มันมีความเสี่ยงที่เป็น malicious เนี่ย พวก differential.ru disorder status.ru พวกนี้มันก็จะเป็นเว็บความเสี่ยง ซึ่งเราสามารถเอา list พวกนี้ไปจัดการต่อได้ว่าให้เข้าหรือไม่ให้เข้านะครับ ซึ่งเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนอกเหนือจากเว็บแล้วเนี่ย เวลาการใช้อินเทอร์เน็ต เวลาเราเปิดเว็บเปิดอะไรเนี่ย มันก็จะมีการดาวน์โหลดไฟล์สำหรับหัวข้อนี้มันจะเป็น file transfer analysis ดูว่าไอ้ไฟล์ที่เรา transfer เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ ก็จะมี antivirus ที่เป็นตัว Avast ก็จะดาวน์โหลดพวก unknown binary มา unknown binary คืออะไรก็เป็นพวกไฟล์ที่มันแบบไม่มีนามสกุลนะครับ เป็นไฟล์ binary แล้วก็มาแตกไฟล์เพื่อให้โปรแกรมอ่านอีกทีหนึ่งหรือ Content Delivery Network ที่เป็นหมวดหมู่เดียวกันกับพวก
Limelight
Movie TV Streamer ก็จะดาวน์โหลดพวก MPEG ไฟล์มา
Stream
ให้เราดู หรือสุดท้ายเป็นพวกวิดีโอเกมที่เป็น
โปรแกรมสตรีม
อาจจะเป็นพวก FiveM หรือเกมต่างๆ ซึ่งไอ้ไฟล์พวกเนี้ยที่ดาวน์โหลดมาเนี่ย มันก็จะมีไฟล์บางตัวที่เป็นภัยคุกคาม ซึ่งมันก็จะสามารถสรุปรายงานในรายงานเนี่ยบอกว่า 72.34%เนี่ยไฟล์ที่มันมีความเสี่ยงมาจากพวกเว็บไซต์ ถัดมาครับ ในเรื่องภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นที่จะรอโดนโจมตี หรือในเรื่องของ C&C นะครับ Command and Control Detection ที่มันพบเจอว่ามันอาจจะถูกทำ compromise ได้ คราวนี้ช่องโหว่มันมีอะไรบ้าง หน้านี้ก็จะเป็น detail แล้ว ซึ่งมันจะมีภัยความเสี่ยงสูงให้เราเห็นตัวอย่างอย่างเช่น GPON Home Router Remote Code Execution Vulnerability มันก็จะเป็นไอ้พวกเราเตอร์ตามบ้านที่มีการเชื่อมต่อ network แล้วก็พยายามจะติดต่อไป network แต่มันก็จะมีช่องโหว่ในการเข้าไปควบคุม ส่วนในเรื่องของ C&C ที่จะถูก Take Compromise ในการควบคุม Control ได้เนี่ย หลักๆมาจากในเรื่องของ Spyware Phone Home ซึ่งเป็นตัวนี้เลย Sality Command and Control Traffic Detection ซึ่งเราก็อาจจะต้องไปหาดูอีกทีว่าต้นตอนมาจากไหน หลักๆมันมาจากเว็บเบราว์เซอร์บนมือถือนั่นแหละครับ ที่อาจจะติดพวก Adware อะไรบางตัวที่จะถูกควบคุม สรุปครับ จากภาพรวมเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 142 แอปพลิเคชันที่ถูกใช้งาน มีแอปพลิเคชันที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ 31 แอปพลิเคชัน แล้วก็มีช่องโหว่ 3,835 Request ในส่วนของภัยคุกคามอยู่ 1292 Request นะครับ ท่านก็สามารถนำเอาข้อมูลเนี่ยไปสรุปรวมเพื่อที่จะจัดการภัยความเสี่ยงต่างๆ ได้ ท่านสามารถดาวน์โหลดไฟล์ตัวอย่างใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ซึ่งสรุปรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในระบบเครือข่ายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น URL filtering นะครับหรือตัวภัยคุกคามที่เกิดขึ้น เราสามารถนำข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อนำไปจัดการได้ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านมีข้อสงสัยและคำถามใด ๆ นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่ support@ranet.co.th facebook.com/ranet.co.th สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ